ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 12 กันยายน 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีก่อนครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ เสริมแกร่งช้างศึกยู 23 ปีได้ 4 ผู้เล่นอิมพอร์ตจากลีกยุโรปแล้ว โดยความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปี ซึ่งเพิ่งจะแยกกันหลังจากที่เข้าร่วมการฝึกซ้อม เก็บตัวร่วมกันรอบแรกนะฮะณสนามฝึกซ้อมภายในศูนย์ฝึกยามาโอกะฮานาสกะ ภายใต้การกุมทัพของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดยู 23 ปี ซึ่งล่าสุดทีมงานข่าวได้รับการรายงานมาว่า น่าจะมีความเป็นไปได้เกือบ 100% แล้วว่า ทีมชาติไทยชุดดังกล่าวนั้น จะได้4นักเตะดาวรุ่งของทัพช้างศึก ที่เล่นอยู่ในฟุตบอลลีกยุโรปนั้นมาเสริมทัพ ซึ่งในทัวร์นาเมนต์ศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี รอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลีย ระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมที่จะถึงนี้ โดยนักเตะทั้ง 4 รายประกอบไปด้วยเจ้าหนูกัน ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร กองกลางตัวรุกวัย 21 ปี จากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมในศึกฟุตบอลอังกฤษเบนจามิน เจมส์เดวิส กองกลางวัย 20 ปี จากสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดทีมระดับลีกวันของอังกฤษ ซึ่ง 2 รายแรกนี้อยู่กับสโมสรที่มีนักธุรกิจชั้นนำของประเทศไทยเป็นเจ้าของทีม ส่วนรายที่ 3 คือโจนาธานเข็มดี กองหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กวัย 19 ปี ของสโมสร OB โอเดนเซ่ทีมดังในศึกซูเปอร์ลีแกนลีกสุดๆของทางประเทศเดนมาร์กซึ่งทำผลงานได้ดีนะฮะกับทางโอเดนเซ่ชุดยู 19 ปีในรายการที่ผ่านมา และงานนี้อีกหนึ่งรายก็คือเจ้าเจษนะครับผมชัยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชกองกลางดาวรุ่งวัย 20 ปี ที่กำลังค้าแข้งอยู่ในลีกโปรตุเกสกับสโมสรเอสโตริลโดยเจ้าตัวเพิ่งจะสร้างชื่อด้วยการคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีมาหมาดๆเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานอกจาก 4 รายนี้แล้ว ยังต้องติดตามกันต่อไปว่าดาวเตะชั้นนำของรุ่นรายอื่นๆ ที่เล่นในศึกไทยลีก1กับทีมใหญ่ รวมถึงนักเตะไทยลีกที่เล่นอยู่ในต่างประเทศรายอื่นนั้น จะสามารถตามมาสมทบในศึกยู 23 ปี ชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบคัดเลือกได้เพิ่มเติมอีกหรือไม่ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมเป็นข่าวดีของทางแฟนๆช้างศึกจริงๆนะฮะ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดยู 23 ปีกันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สื่อญี่ปุ่นตัดเกรดธีราทรลงบู๊ครบ 90 นาที เกมบุกชนะฮิโรชิมาไป 3-1 โดยเว็บไซต์ชื่อดังของญี่ปุ่น Soccer Digest ออกมาให้คะแนนโกอุ้มธีราทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่คัมแบ็กกลับลงสนามครบ 90 นาทีกันอีกครั้ง ก่อนช่วยทีมบุกไปถล่มซานเวเช่ฮิโรชิมาไป 3-1 ไล่จี้แชมป์เก่าอย่างทางฟรอนตาเล่เหลือแค่ 1 แต้ม แต่แข่งมากกว่า 1 นัดทำให้ยังมีโอกาสลุ้นแชมป์เจลีกอีก 1 สมัย โดยตั้งธีราทรลงเล่น 90 นาทีได้ทั้งหมด 6 แต้ม คอมเมนต์จากสื่อบอกว่า แม้ว่าจะมีจังหวะที่ต้องเล่นเกมรับเยอะ แต่เขาคนนี้ก็เล่นด้วยความมุ่งมั่น และก็มีการทำเกมรุกจากทางด้านซ้ายได้ดีเลยนะ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะบุกไปพบกับทางนาโกย่าแกรมปัสในศึกเจลีก 1 2021 ในวันเสาร์ที่ 18 กันยายน จะเตะกันเวลา 17 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องสยามสปอร์ต YouTube Channel นะครับ ก็ไปติดตามโกอุ้มกันได้นะครับงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โค้ชโย่งสรุปภาพรวมทัพช้างศึกยู 23 ปี หลังนำทีมฝึกซ้อมในวันสุดท้าย โดยทางวรวุฒิศรีมะฆะนะฮะหัวหน้าผู้ฝึกสอนช้างศึกยู 23 ปี สรุปภาพรวมของทีมในการเก็บตัวฝึกซ้อมวันสุดท้าย หลังนำลูกทีมลงอุ่นเครื่องกันเอง เพื่อเป็นการส่งท้ายในครั้งนี้ โดยงานนี้ผมในวันที่ 10 ที่ผ่านมาณสนามฝึกซ้อมกีฬาศูนย์ฝึกยามาโอกะฮานาสกะทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีลงทำการฝึกซ้อมเป็นครั้งสุดท้ายในการเก็บตัวครั้งแรก ซึ่งการฝึกซ้อมในครั้งนี้เป็นเกมการอุ่นเครื่องทดสอบนักเตะครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะมีการคัดเลือกนักเตะเพื่อจะคัดตัว และร่วมเก็บตัวฝึกซ้อมในครั้งต่อไป สำหรับการฝึกซ้อมส่งท้ายในครั้งนี้โค้ชโย่งวรุษศรีมะฆะกุนซือใหญ่ของทีมช้างศึกยู 23 ปีได้กล่าวส่งท้ายมาว่าการซ้อมลงทีมครั้งสุดท้ายเด็กๆทำได้ดีขึ้น มีวิธีการเล่นที่ดีขึ้น และความเข้าใจเกมมากยิ่งขึ้น หลังจากนี้ผมหวังว่าเด็กๆนั้นจะเอาความจริงใจ หรือว่าจริงจังในการฝึกซ้อมกับทีม ไปต่อยอดกับสโมสร ซึ่งเป้าหมายของการฝึกซ้อมไม่ใช่แค่การเล่นทีมชาติเพียงอย่างเดียว แต่คือการก้าวไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพแบบเต็มตัว โดยสิ่งสำคัญที่สุดในเส้นทางนี้ก็คือการฝึกซ้อม และการดูแลรักษาสภาพร่างกายในช่วงที่ไม่มีการแข่งขัน โดยหลังจากนี้เราต้องรอดูสถานการณ์ของฟุตบอลลีกภายในประเทศ และก็อีกอย่างก็คือสถานการณ์โควิด -19 ว่าจะดีขึ้นหรือไม่ ซึ่งมันจะส่งผลต่อการปล่อยตัว และการกลับมาซ้อมกันอีกครั้ง ว่ามันจะง่ายขึ้นหรือว่ายากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งตลอดระยะเวลากว่าการฝึกซ้อม 10 วัน เราได้เรียนรู้กับเด็กๆหลายคน เราได้เห็นเขาในการฝึกซ้อม เราได้เห็นหลายอย่างทั้งเรื่องของทัศนคติและความมุ่งมั่น ในส่วนของเป้าหมาย เราต้องพยายามเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายจงได้ ผมและก็ทางสมาคม รวมถึงผู้จัดการทีมจะต้องทำให้แฟนบอลชาวไทยมีความสุข เราจะทำได้ดีที่สุดในครั้งนี้วรวุฒิคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ ทั้งนี้สำหรับทางทีมชาติไทยชุดยู 23 ปีจะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ที่ประเทศมองโกเลียในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ โดยทัพช้างศึกยู 23 ปีนั้นอยู่ในกลุ่ม J ร่วมกับทางทีมชาติมาเลเซีย สปป.ลาว และก็มองโกเลีย ซึ่งเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขัน โดยมีโปรแกรมการแข่งขันดังต่อไปนี้ เริ่มจากวันที่ 25 ตุลาคม ทีมชาติไทยพบกับทางมองโกเลีย วันที่ 28 ตุลาคม ทีมชาติไทยพบกับทางสปป.ลาว และวันที่ 31 ตุลาคม ทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติมาเลเซียครับ เป็นว่างานนี้ต้องไปรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บีจีลุ้นเข้า 8 ทีมไร้คาโดโซ ติเอโก้นำทัพ 4 แข้งนอกบุกถิ่นโสมบูศึก ACL โดย confirm แล้วว่าวิกเตอร์คาโดโซกองหลังจอมแกร่งของทางบีจีปทุมชาวเตะบราซิเลียนจะไม่ได้ร่วมเดินทางไปกับเพื่อนร่วมทีมกระต่ายแก้วทำศึก AFC Champions League ในรายการใหม่นี้ที่มีคิวไปเยือนชมุกฮุนไดมอเตอร์ที่เกาหลีใต้ในวันพุธที่ 15 กันยายนที่ถึงนี้ หลังจากตัวนั้นได้รับอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อขาด้านซ้ายจากเกมนัดแรกที่ปะทะกับทางนพนนท์โคชพายุกจนถูกเปลี่ยนตัวออกท้ายครึ่งแรกที่ทีมแพทย์ลงความเห็นแล้วว่าหายไม่ทันในเกมดังกล่าวอย่างแน่นอน โดย4แข้งนอกของทางกระต่ายแก้วนั้นที่จะได้ร่วมทริปบุกแดนกิมจิลุ้นเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายเป็นหนแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรนั้นจะประกอบไปด้วยติโก้หลุยส์ซันโตเควินอินเกรโซ อิฟรานฟันดี้และก็เรียวมัตสึยามะ สำหรับทางบีจีปทุมจะเดินทางไปที่เกาหลีใต้เวลา 19 นาฬิกาในวันเสาร์ที่ 11 กันยายนนี้ด้วยเครื่องเช่าเหมาลำนะฮะของการบินไทยซึ่งหลังเสร็จสิ้นภารกิจในศึก ACL ที่เกาหลีใต้และจะเดินทางกลับมาก็ต้องเข้ารับการกักตัวที่จังหวัดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ 14 วันเช่นเดียวกับที่ทางสิงห์เชียงรายที่เคยปฏิบัติมาก่อนหน้านี้ เป็นว่างานนี้ไปให้กำลังใจพวกเขากันได้นะครับถือเป็นหนึ่งในตัวแทนของประเทศไทย เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กำเนิดใหม่นครศรียูไนเต็ดเพื่อศักดิ์ศรีของชาวเมืองคอน โดยจากจุดเริ่มต้นของสโมสรนครศรียูไนเต็ดนะฮะก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2018 และเข้ามาสู่ระบบลีกอาชีพจากการซื้อลิขสิทธิ์ลงเล่นไทยลีก 3 มาจากทางสโมสรฟุตบอลมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์และก็มีการปรับเปลี่ยนผู้บริหารใหม่แต่ก็ยังไปได้ไม่ไกลยังคงเล่นอยู่ในลีกเดิมซึ่งล่าสุดนั้นช่วงที่เลื่อนการแข่งขัน จากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ระบาดทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารกันอีกครั้งในการเข้ามาเทคโอเวอร์ของกฤษชนภัทรนาคสัวนักธุรกิจหนุ่มวัย 31 ปีที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจสื่อออนไลน์รับฝากขายและก็งานออกแบบซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของชาวนครศรีธรรมราชโดยกำเนิดโดยกิจชนภัทรนาคสัวเกิดที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเรียนจบชั้นม.1 ถึงม.6 จากโรงเรียนศรีธรรมราชราชาศึกษาจากนั้นออกมาใช้ชีวิตในต่างแดนที่จังหวัดสงขลาเข้าเรียนอุดมศึกษาที่ม.ทักษิณเมื่อจบมาก็เริ่มทำงานทันที แม้ว่าผมจะออกมาใช้ชีวิตในจังหวัดสงขลาหลายปีแล้วแต่ทุกๆครั้งผมไม่เคยลืมว่าผมมาจากนครศรีธรรมราชจริงๆแล้วผมรู้ดีว่าผมทำตรงนี้จะไม่ได้กำไรอะไรเลยผมรู้ว่ามันเหนื่อยและก็มีอุปสรรคเยอะแต่ที่ยอมทำก็เพราะคำว่าเราเป็นลูกนครศรีผมไม่กลัวอุปสรรคอยู่แล้วและก็พร้อมจะสู้กับทุกทีมที่มีปัญหา ผมเป็นคนชื่นชอบฟุตบอลและเล่นฟุตบอลประจำอยู่แล้วตั้งแต่สมัยเด็ก อีกทั้งในปัจจุบันก็มีเพื่อนที่ทำทีมอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นลำพูนวอริเออร์ พิษณุโลก FC สงขลา FC ดังนั้นผมมีที่ปรึกษาอยู่แล้ว พร้อมทั้งร่างกายและก็จิตใจ รวมถึงงบประมาณที่ทำเพื่อพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชอย่างเต็มที่และก็ดีที่สุดนะครับ ส่วนของการเปลี่ยนแปลงนั้นทางกฤษประธานสโมสรคนใหม่ยังไม่ได้มีการเปิดเผย หรือตัดสินใจอย่างเป็นทางการมาว่าจะมีการเปลี่ยนชื่อโลโก้ หรือทีมงานแต่อย่างใด แต่เพียงไปเปรยออกมาว่าหากทุกคนทำงานอย่างเต็มที่แล้วไม่ต้องกลัว เพราะตนเองก็เป็นคนที่ชื่นชอบการทำงานเต็มที่ และก็ตั้งใจจริงอยู่แล้ว งบประมาณมีเพียงพออย่างแน่นอนครับ เป็นว่างานนี้ทีมหนังตะลุงนะฮะของนครศรีธรรมราชนะผมก็โดนเทคโอเวอร์ไป แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะฮะเขาบอกว่าเขาดูแลอย่างดีอย่างแน่นอน ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 12 กันยายน 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ